สิบเอ็ดโมงแล้ว
นะขอบคุณ เห็นแล้วนะชื่นใจนะชื่นใจนะพี่น้องไทยไม่ทิ้งกัน นะครับ พี่น้องชลบุรีน้ำใจงามนะครับขอบคุณนะขอบคุณค่าสวยนะลูกขอบคุณค่าด้วยเนี่ย
กาแฟนี้กินไม่ได้ มันเจ็บคอกาแฟเนี้ย
บอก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 เอาสิบว่าฟังเป็นสี่หยิบสี่กระป๋องใหญ่บอกเฮ้ย บอกสิบกระป๋องบอกบอกสิบกระป๋องบอก